สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางโค้งสุดท้ายนะครับสองตัวล่างชุดเดียวตรงๆนะครับ สูตรนี้จะเป็นชุดที่สองนะที่ลงให้นะครับ วิธีการคำนวณนะครับในสูตรที่หนึ่งจะใช้หลักสิบบน บวกหลักหน่วยบนนะครับบวกหลักสิบล่าง บวกหลักหน่วยล่างสองครั้ง บวกร้อยหน้าครั้งที่หนึ่ง สองครั้งนะครับบวกร้อยหน้าครั้งที่สองบวกหน่วยหน้าครั้งที่สอง สามครั้ง บวกร้อยท้ายครั้งที่สอง สองครั้งบวกเจ็ดคงที่ได้ตัวเด่นตัวเดียวนะครับ สูตรที่สองหลักหมื่นนะครับบวกหลักสิบบนสองครั้ง บวกหลักสิบล่าง บวกหลักร้อยหน้าครั้งที่หนึ่ง สองครั้ง บวกสิบหน้าครั้งที่หนึ่ง สามครั้งนะครับบวกร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งบวกหน่วยท้ายครั้งที่สอง สามครั้ง บวกเจ็ดคงที่ได้ตัวเด่นตัวเดียวนะครับ มาดูสถิติย้อนหลังนะครับงวดแรกนะครับ สูตรหลักสิบได้เลขเก้าหลักหน่วยได้เลขหนึ่งนะครับก็ได้ชุดเดียวคือเก้าหนึ่งนะผลรางวัลสองตัวล่างงวดถัดมาออกเก้าหนึ่งนะครับ ก็ ถูกเป็นงวดแรกนะครับ งวดถัดมาคำนวณได้สองกับหกนะครับเลขท้ายสองตัวสองตัวล่างงวดถัดมาออกสองหก ก็ถูกเป็นงวดที่สอง งวดถัดมาคำนวณได้ห้ากับศูนย์นะครับสองตัวล่างออกห้าศูนย์นะครับก็ถูกเป็นงวดที่สาม งวดถัดมานะครับคำนวณได้หกกับสามนะครับสองตัวล่างก็ออกหกสาม ก็เข้าทั้งสองสูตรนะครับถูกเป็นงวดที่สี่ งวดถัดมาคำนวณได้สามหนึ่งนะครับเลขท้ายสองตัวล่างก็ออกสามหนึ่ง ถูกเป็นงวดที่ห้านะครับ แล้วก็มาถึงงวดล่าสุด สูตรที่หนึ่งหลักสิบได้เลขห้าสูตรที่สองหลักหน่วยได้เลขแปดได้ชุดเดียวคือห้าแปด สองตัวล่างงวดล่าสุดก็ออกห้าแปดนะนะครับก็เข้าทั้งสองสูตร ถูกเป็นงวดที่หกนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เวลาคำนวณย้อนหลังไปนะครับมันก็เข้าดีหมดทุกงวดนะครับแต่พอเราจะตามในงวดวันที่หนึ่งตุลาคมไม่รู้มันจะเข้าให้เราหรือเปล่านะครับ มาดูตัวเลขงวดใหม่นะครับว่าทั้งสองสูตร คำนวณได้เลขอะไรนะครับสูตรนี้จะเป็นชุดที่สองนะครับ ใช้ หลักสิบบนบวกหลักหน่วยบนนะครับนี่สูตรที่หนึ่งนะครับ สี่บวกหก บวกหลักสิบล่างเลขห้า บวกหน่วยหน่วยล่างสองครั้งแปด แปด สิบหก บวกร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งสองครั้งเจ็ด เจ็ด สิบสี่ และบวกร้อยหน้าครั้งที่สองคือเลขห้า บวกหน่วยหน้าครั้งที่สอง สามครั้งสอง สาม หก บวกหลักร้อยท้ายครั้งที่สอง สองครั้งเจ็ด เจ็ด สิบสี่ บวกเจ็ด บวกเจ็ดคงที่ สี่บวกหกได้สิบ สิบบวกห้าได้สิบห้า สิบห้าบวกสิบหกได้สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ด มาบวกอีกสี่เป็นสามห้า สามสิบห้าเป็นสี่สิบห้า สี่สิบห้าบวกห้า ห้าสิบ ห้าสิบบวกหก ห้าสิบหก ห้าสิบหกมาบวกอีกสี่เป็นหกสิบ หกสิบเป็นเจ็ดสิบ เจ็ดสิบเป็นเจ็ดสิบเจ็ดนะครับ สูตรที่หนึ่ง ได้เลขเจ็ด มาดูสูตรที่สองในหลักหน่วยนะครับ ใช้หลักหมื่น เลขเจ็ดบวกหลักสิบบนสองครั้งสี่บวกสี่ได้แปด บวกหลักสิบล่างเลขห้า บวกหลักร้อยหน้าครั้งที่หนึ่ง สองครั้งเจ็ดเจ็ดสิบสี่ เจ็ดเจ็ดสิบสี่นะครับ และบวกสิบหน้าครั้งที่หนึ่ง สามครั้ง สามสี่สิบสอง บวกร้อยท้ายครั้งที่หนึ่ง เลขสาม แล้วบวกหน่วย ท้ายครั้งที่สอง สามครั้ง สามสามเก้า บวกเจ็ดคงที่ เท่ากับ เจ็ดนะบวกแปดได้สิบห้า สิบห้าบวกห้าได้ยี่สิบ ยี่สิบบวกสิบสี่เป็นสามสิบสี่ สามสิบสี่บวกสอง สามสิบหก สามสิบหกเป็นสี่สิบหก สี่สิบหกบวกสาม สี่สิบเก้า สี่สิบเก้าบวกเก้า ห้าสิบแปด ห้าสิบแปด นะครับ ห้าสิบแปดมาบวกอีกเจ็ด หกสิบห้า ได้เลขห้านะครับ ดังนั้นเราก็จะได้ สูตรสองตัวล่างนะครับ ชุดเดียวตรงๆนะครับไม่ต้องกลับในงวดวันที่หนึ่งตุลาคมนะครับ ได้เจ็ดห้านะครับ เจ็ดห้าก็คือตัวเด่น ที่ผมเน้นในชุดสรุปนั่นเองนะครับ เจ็ดห้านะนี่คือชุดสรุปรัฐบาลไทยนะครับ ใครชอบก็ลองนำไปเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลดูนะครับ ถ้าสูตรทั้งสองสูตรไม่หลุดก็คาดว่าจะมาตามนี้นะครับ แต่ถ้าสูตรมันหลุดนะมันก็อาจจะเป็นตัวอื่นเช่นกันนะครับเพราะว่า สูตรสิบล่างหน่วยล่างมันไม่ได้มีสูตรเดียวนะครับในชุดที่หนึ่งนะผมลงให้ไปน่าจะอีกน่าจะอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่ผมลองเปิดย้อนดูนิดนึงนะครับ นี่คือสองตัวล่างชุดเดียวตรงๆนะครับในชุดที่หนึ่งนะครับ ชุดที่หนึ่งเนี่ยมันจะได้สามเก้าเห็นไหมครับหลักสิบมันก็อีกตัวหนึ่ง หลักหน่วยล่างมันก็อีกตัวหนึ่งแต่เวลาย้อนหลังไปเนี่ยมันเข้าดีเหมือนกันหมดนะครับ แต่ในงวดที่เราจะตามเนี่ยตัวเลขมันไม่เหมือนกันนะครับ นะครับอันนี้ในชุดที่สองนะครับในชุดที่สอง ชุดนี้จะได้เจ็ดห้าย้อนหลังไปก็เข้าดีเหมือนกัน แต่ในงวด ที่หนึ่งตุลาคมนี้ตัวเลขมันไม่เหมือนกันนะครับดังนั้นมันก็ไม่รู้ว่าจะเข้าชุดไหนนะครับ แล้วแต่คนตัดสินใจเลือกเอานะครับใครชอบชุดไหนใครจะชอบในชุดโค้งสุดท้าย ก็เลือกเอาหรือจะเลือกทั้งสองชุดก็ไม่ว่ากันนะครับ เพราะสุดท้ายยังไงก็ต้องไปรอดูในวันที่สลากออกอยู่ดีนะครับ เราถึงจะรู้คำตอบนะว่าสูตรไหนมันจะเข้านะครับสูตรเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ คำเตือนนะครับผมก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับ ใคร จะทายถูกนะครับในงวดนี้นะเลขท้ายสองตัวล่างชุดเดียวเนี่ย บางครั้งที่ผมทำให้เนี่ยก็ หลุดไปก็ค่อนข้างเยอะนะโอกาสที่จะถูก ตรงๆเลยนะก็ถือว่าน้อยมากนะครับ แต่ก็ไม่แน่นะครับผมตราบใดที่ยังมีความหวังนะครับ มันก็มีโอกาสที่จะเข้าได้เหมือนกันนะครับแต่ไม่รู้จะเป็นงวดไหนนะที่จะเข้าแบบตรงๆนะครับ หรือจะเป็นงวดวันที่หนึ่งพรุ่งนี้ก็ไม่ทราบนะครับผมถ้าออกมาเจ็ดห้านี่ก็ ก็น่าจะได้เฮกันนะครับ แต่ถ้ามันไม่ถูกมันไม่ออกนี่ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผมว่าตัวเลขมันจะออกตัวไหนมันก็ไม่มีใครทราบนะครับ อ่ะก็รอดูในคลิปต่อไปนะครับผมเดี๋ยวจะลงสูตร บนให้อีกนะครับยังจะมีสูตรวิ่งล่างสูตรวิ่งบน สูตรสามตัวบนโค้งสุดท้ายอีกนะครับ ยังมีอีกหลายสูตรก็ รอดูไปเรื่อยๆจนถึงวันที่หนึ่งนั่นแหละครับ เอาสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ทิ้งท้ายไว้แค่นี้เลยนะครับเดี๋ยวค่อยไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอีกทีนะครับสวัสดีครับ